สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีกุมค่ะ กุมเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาธาตุลมกลางธาตุมีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูเรื่องราวความรักที่มีเป็นประเด็นเป็นปัญหาเรื่องราวสามเศร้าเรื่องราวของความไม่เข้าใจกันของความรักราศีกุมนะคะ ราศีดูได้ลัคนาดูได้นะคะ ดวงโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างและไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะอ่ะคุณกุมขอดูคุณหน่อยว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ความรักที่มีประเด็นของคุณ ตัวคุณเองเป็นอย่างไร สิบดาบ สิบเหรียญ สองถ้วย ห้าดาบ แล้วก็แปดดาบ ช่วงนี้คุณกุมอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลในความสัมพันธ์ ที่อาจจะแลดูเหมือนเคยเจ็บปวดในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี้ย เคยรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่กับเรื่องราวความรักที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ เคยมีปัญหามา แล้วพยายามประคองตัวเองให้อยู่ได้ในจุดของตัวเอง พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันอยู่ได้สบายดี ฉันดี ฉันเข้มแข็งแล้ว และฉันก็รู้สึกดีขึ้น แต่ณปัจจุบัน คุณทำไมถึงทำเรื่อง เหมือนกับว่ามีคนมาทำเรื่องให้กุมต้องมาเครียดอีกนั่นแหละ อึดอัดอีกนั่นแหละ ในเรื่องราวของความรัก อาจจะเป็นคนรักที่เคยทำให้เจ็บ แล้วกลับมาทำให้ฉันเจ็บอีกทำไม เหมือนจะมารักหรือเหมือนจะทำให้ฉันรู้สึกดี แต่ฉันก็กังวลความเจ็บที่เคยเจ็บมาก่อนนั่นแหละนะคะ ตัวคุณกุมเองอาจจะพยายามเยียวเยียวยาใจตัวเองรักษาตัวเองให้ฟื้นกลับมาดีขึ้นเข้มแข็งขึ้น แต่ณปัจจุบันเนี้ยคนที่เคยทำให้กุมเจ็บ อาจจะบางคนนะ อาจจะกลับมาแล้ว หรือบางคนอาจจะกำลังจะกลับ หรือบางคนไม่กลับเลยก็แล้วแต่นะ มันเป็นดวงโดยรวม แต่ที่อาจารย์เห็นไพ่คือมีเกณฑ์กลับมา คนที่เคยทำให้เจ็บปวดคนนั้นกลับมา แล้วเหมือนจะดีเหมือนจะรัก เหมือนจะทำให้กุมรู้สึกเป็นดอกไม้บานอีกครั้ง เพราะว่าเหมือนจะใช้คำว่ารอไหมก็ไม่เชิงรอค่ะ ในมุมของคุณกุมนะ แต่มันก็ยังมีความคาในใจอยู่นั่นแหละถึงเรื่องราวความรักที่มีต่อเขาอาจจะเป็นความรักที่ลืมเขาไม่ได้ มันก็เลยทำให้กุมมีความรู้สึกคิดถึงอยู่เสมอ ต้องการอยู่เสมอ แต่ด้วยเรื่องราวของความที่เคยมีปัญหากัน เคยเอาชนะกัน เคยอ่าไม่ยอมกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ มีความอึดอัดตรงนั้น จึงทำให้กุมในการกลับมาของเขาครั้งนี้ อาจจะทำให้กุมรู้สึกระมัดระวังตัวมากขึ้น แล้วกุมก็มีความรู้สึกว่าการกลับมาของเขาคราวนี้จะทำให้กุมต้องเจ็บอีกไหมนะคะเหมือนเหมือนกุมแบบป้องกันตัวเองมากๆในการกลับมาของเขาคราวนี้เขาอาจจะกลับมาแล้วบางเคสบางกรณีบางเคสก็ยังไม่มาอย่างที่บอกนะคะแต่ก็มีเกณฑ์จะมาฉะนั้นอาจารย์อ่านถึงเคสที่มาแล้วนะคะคนที่เคยทำให้กุมเจ็บนั่นแหละกลับมาแล้วนะอ่าทีนี้ขอดูคนที่มีประเด็นเป็นปัญหากับคุณกุมหน่อยตอนเนี้ยเขาเป็นอย่างไรสองดาบสามไม้ Queen of Wands ห้าไม้และ The Tower เขาอาจจะคนคนนั้นที่มีประเด็นกับคุณกุมนะคะคู่กรณีกุมนั่นแหละคนคนนั้นเขาอาจจะมีการตัดสินใจยึกยื้อยึกยือกับเรื่องราวของการกลับมาหรือไม่กลับมาดีเนี่ยตัดสินใจอยู่พักใหญ่เลยแหละด้วยความที่เขาอาจจะมีความคิดถึงกุมจึงทำให้เขาเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วโว้ยเนี่ยนะคะก็ยอมที่จะติดต่อกลับมาหากุมแล้วก็ยอมที่จะเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายยอมแพ้กับความรู้สึกความแข็งของกุมเนาะจึงทำให้เขารู้สึกว่าเออยอมแล้วแหละยอมที่จะทักมายอมที่จะติดต่อมาแล้วก็คือยอมรับกับปัญหาที่เกิดแล้วก็เขาอาจจะยอมรับว่าเขาเป็นคนสร้างเรื่องราวให้ทะเลาะกันไม่ยอมกันแล้วก็อาจจะพยายามที่จะเลิกพยายามที่จะถอยออกเพราะว่าความเง้างอนหรือความไม่พอใจหรืออยากเอาชนะความรู้สึกอะไรกันก็ตามก็อาจจะอยากเดินออกอยากเลิกอยากไปแต่สุดท้ายเขาไปไม่พ้นกุมไงคิดถึงกุมไงก็เลยย้อนกลับมาหากุมก็รู้แหละว่าการกลับมากุมอาจจะไม่พอใจหรือไม่เปิดใจให้แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกด้วยความคิดถึงจึงกลับมาถึงแม้กุมจะไม่เปิดใจให้แต่เขาก็ขอให้เขากลับมาก่อนเผื่อว่ากุมยังยังให้อภัยอะไรประมาณนั้นนะคะคุณกุมก็ลองพิจารณาดูสถานการณ์นะถ้าหากว่าให้อภัยได้ก็ให้อภัยแต่ถ้าคุณกุมเจ็บจนไม่ไหวแล้วโว้ยเนี่ยก็คือคุยปกติถ้าไม่ไหวถ้าเขายังจะงอแงอีกกุมก็ถอยได้นะนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าใจของเขาอะคือเขาอยากกลับมาจริงๆจังๆหรือแค่มาหยอกหยอกเล่นๆนะคะประมาณนั้นแต่การกลับมาของเขามันก็ยังมีถือสามไม้อยู่ดีไงสามไม้คือเรื่องราวของความรักที่มันไม่มีแค่คุณกุมคนเดียวมันมีใครอีกคนหรือกุมอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือมีคนรักอยู่แล้วในเวลานี้แต่เขาก็กลับมาเพราะเขาคิดถึงจึงทำให้มันมีสามไม้การจับปลาสองมือเกิดขึ้นหรือใครใครคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วหรือต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่ความรักของอีกฝ่ายกำลังดีแต่อีกคนกลับมาเข้ามาทำไมจึงทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดความรู้สึกแย่ในใจนะคะอ่ะทีนี้ขอดูหน่อยในอดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ สองเหรียญ เก้าดาบ The Devil Nine of Pentacles The Moon เรื่องราวของคุณกุมและเขาอาจจะเป็นเรื่องราวของการรักรักเลิกเลิก ดึงกันไปดึงกันมาอยู่แบบนี้ในหลายๆครั้ง อาจจะเป็นเพราะคุณสองคนอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ได้ The Devil อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้คุณสองคนขาดจากกันไม่ได้ ยังมีความคิดถึงกังวล ลังเลห่วงใยสงสัย สงสัยในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณสองคน คุณสองคนยังมีความคิดถึงกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นตื่นขึ้นมา ฝันเห็นกันอยู่เสมอ แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดถึงกันนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่คุณสองคนยังขาดจากกันไม่ได้ ถ้าให้อ่านอีกในกรณีบางคน บางเคส ความเชื่อส่วนบุคคล บางคน บางเคส คนรักอาจจะทำอะไรบางอย่างทำให้มีความคิดถึงรุ่มหลงมัวเมา อาจจะกำลังท่องคาถามหานิยมมหาเสน่ห์คาถาขุนแผน เพื่อที่จะทำให้คนรักคิดถึงปรารถนากลางดึกก็เป็นได้ เพื่อที่จะให้กลับมา มีเรื่องราวกันแบบนั้นอะอยู่ตรงนั้นอะอยู่เสมอเสมอเสมอวนเวียนเพื่อที่จะต้องการให้คนรักกลับมานะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งทำก็ได้ หรือทั้งคู่ทำกันเองก็ได้คิดถึงกันไง แล้วไม่ยอมพูดออกมาจึงใช้วิธี <laughs> วิธีสายมูกันไปนะคะ อันนี้บางคนเชื่อได้ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ได้นะคะ มันเป็นสายมูนะคะ เชื่อความเชื่อส่วนบุคคลนะ บางครั้งอาจจะบางคนอาจจะมีการไล่เวทมนต์เพื่อให้คนรักคิดถึงจงกลับมาจงกลับมาหาฉันอะไรประมาณนี้ อ่ะ เรื่องราวคุณสองคนก็คือเจ้ากรรมนายเวรละค่ะ ยังไม่กลับจากยังไม่ขาดจากกัน ถึงคนที่ไม่มีกรรมร่วมกันไล่มนต์ให้ตายก็ไม่ไม่ไม่ถูกค่ะ ไล่มนต์ให้ตายก็ไม่ไม่ทำให้รักให้หลงได้หรอกถ้าไม่มีกรรมร่วมกัน ฉะนั้นยังไงคุณสองคนก็หนีเรื่องราวของวิบากกรรมบุญกรรมที่มีต่อกันไม่พ้น ก็คือพูดง่ายๆคุณสองคนมีกรรมร่วมกันละค่ะ กรรมก็คือกรรมทั้งดีและไม่ดีที่ทำกันมาในอดีตชาติ กรรมก็คือการกระทำทำให้คุณสองคนต้องวนกลับมาหากัน ยังไงก็ขาดจากกันไม่ได้เลยทีเดียว มันก็จะวนอยู่ตรงนี้ละค่ะ จนกว่าหมดวาระกรรม ซึ่งบางคนถามว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะหมดวาระกรรม กรรมเก่าและกรรมใหม่มันมีผลต่อเนื่องกัน ฉะนั้นแล้วแต่แต่ละคู่นะคะ อยากรู้ก็ทักมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์แล้วกันเนาะอ่ะทีนี้คุณกุมถ้าคุณพูดได้บอกได้ คุณจะบอกคนรักว่าอะไร Eight of Cups Page of Wands King of Pentacles The Empress Wheel of Fortune เขาบอกว่าคุณกุมบอกคนรักที่มีกรณีประเด็นกันเนี่ย คุณกุมบอกว่าเธอเป็นคนที่ฉันเลือกแล้ว แล้วเธอก็เป็นคนที่ใช่สำหรับฉันมากๆ ถึงแม้ตอนที่เจอกันแรกๆ มันเป็นการเจอกันแล้วก็ทำไมฉันถึงรัก แล้วก็ผูกพันรู้สึกรัก แล้วก็ผูกพันกับเธอมากๆ ตอนที่เจอกันแรกๆในแว็บแรกที่เห็น มันก็ทำให้ความรักนั้นผูกพันมาจนจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าเราสองคนเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันวันหนึ่งในวันใดวันหนึ่ง Wheel of Fortune บอกว่าวันใดวันหนึ่งวันข้างหน้า ถ้าโชคชะตาเหวี่ยงให้คนสองคนกลับมารักกันอีกครั้ง หรือเราสองคนถ้าเป็นคู่กัน ถึงเวลาต้องกลับมาเดินในชีวิตคู่ด้วยกันอยู่ดีนั่นแหละ กุมก็บอกประมาณว่า ก็มันเป็นความรักที่ดีอะเจอกันแวบแรกก็ทำให้ฉันรู้สึกรัก แล้วก็ รักเธอมาก ผูกพันกับเธอมาก ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรทำไมฉันฉันต้องผูกพันกับเธอและรักเธอมากขนาดนั้น แล้วเธอก็เป็นคนที่ฉันมองว่าใช่สำหรับฉันมากๆ แต่ถ้าวันหนึ่งที่เราสองคนเป็นคู่กัน ยังไงก็ต้องมาเป็นคู่กันอยู่ดีนั่นแหละ นั่นแหละคือความหมายของกุมนะจ๊ะน่ารักเชียวอ๋อ มา ทีนี้ค่ะดูซิว่า ถ้าคนรักของคุณกุมพูดได้ตอบได้จะบอกว่าอะไร The High Priestess เอ เอ Page of Cup อะไรอะ <laughs> The Death Strength แล้วก็หกไม้ เอ้ยไม่ใช่สิหกดาบ อาจารย์อ่านไงเป็นหกไม้หกดาบค่ะ The High Priestess ความรักมันแอบซ่อนซ่อนแอบแอบแอบลับลับเอ๊ะ ฝั่งเขาหรือเปล่าคุณกุมที่เขาชอบแอบทำอะไรแอบแอบซ่อนซ่อนทำอะไรที่มีปิดบังหรือตัวเขาเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้นะจ๊ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความน่ารุ่มหลงมัวเมาทำตัวให้มีความลึกลับเข้าไปลึกลับละลึกลับแบบมีเหตุมีมีความฉงนในเรื่องราวของ อ่ามารยาของนางนะคะ นางก็ได้นายก็ได้ ในมารยาของนางที่ทำให้ อาจจะมีวิธีเทคนิคทำให้กุมลุ่มหลงมัวเมาในความรักนั้น <laughs> เขาบอกว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ชัดเจน เขาอาจจะมีความรักที่แอบซ่อนในมุมความรู้สึก แต่เขาก็รักคุณมากนะคะ เขารักคุณมากแรกๆเริ่มต้นทั้งคู่เลยเป็น Page of Cup และ Page of Wands เป็นการเจอกันในครั้งแรก แต่ก็รักและผูกพันกันมาก เขาน่าจะพยายามตัดใจจากคุณกุมในหลายๆ ครั้ง แต่ไม่เคยตัดใจจากกุมได้สักที เพราะความรักมันยังตราตรึงและฝังแน่นในใจของเขาอยู่เสมอ เขาพยายามที่จะทำอะไรในหลาย ๆ อย่าง เพื่อเดินหน้าไปในชีวิตของเขา แต่เขาก็ไม่พ้นที่จะวนกลับมาหาคุณอยู่ดี เพราะนั่นคือความรู้สึกที่มันลึก ๆ อยู่ในซอกหัวใจ ที่เขาพยายามซ่อนไว้เก็บมันไว้ แต่เขาก็ไม่เคยเอาชนะในจุดนั้นได้สักทีนั่นคือความหมายของเขานะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้กุมมาแปลกๆ พลังงานกุมรู้สึกมันทำไมดีจังเลยเนี่ยเฮ้อมันหวานจังเลย กลับไปหากันหรือยังคะ แต่ความรักก็ยังไม่ชัดเจนอยู่นี่นะระหว่างคุณสองคนอ่ะ อ่ะขอดูหน่อย ถ้าใครกลับมาแล้วก็ทักหาอาจารย์บอกอาจารย์ได้นะจ๊ะว่ากลับมาแล้วเป็นยังไงก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะอ่ะเรื่องราวระหว่างกุมและคนรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป สี่เหรียญอ่ะกอดกันไว้กอดกันให้แน่น <laughs> เจ็ดถ้วย The Temperance เอ่อ Queen of Pentacles แล้วก็เก้าเหรียญ ระหว่างเรื่องราวของคุณสองคนมันยังเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นความรักแบบตัวเลือก ยังเป็นตัวเลือกทางเลือกในกันและกันอยู่ฉะนั้นคุณสองคนยังเข้าคู่ที่เป็นคู่สามีภรรยาหรือเป็นคู่รักกันยังไม่ได้แต่เป็นเรื่องราวของการที่ยังเลือกกันอยู่หรือยังเข้าหากันไม่ได้ชัดเจนแต่คุณสองคนรักกันและกอดกันไว้แน่นเลยยังห่วงใยซึ่งกันและกันและยังมีกันและกันในใจอยู่ยังปล่อยและออกจากตรงนั้นไม่ได้ ทำเพราะนั้นมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนอาจมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนแปลงที่ที่ทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกก็ได้ที่พยายามที่จะเปลี่ยนถ่ายความรู้สึกนั้นให้มันดีพยายามจูนความรู้สึกให้มันกลับมาอยู่ในจุดที่อยู่ด้วยกันได้ มีความน้อยอกน้อยใจในบางสถานการณ์ทั้งคู่แหละต่างฝ่ายต่างน้อยใจในสถานการณ์ที่ทำหรือความคำพูดที่พูดออกไป แต่คุณสองคนก็ยังมีความห่วงใยกันและกันและเฝ้าดูแลกันและกันในใจที่มีให้กันอยู่เสมอถึงแม้ตัวอยู่ไกลแต่ใจยังคิดถึง ยังเฝ้าหายังเฝ้าเอ็นดูและยังเฝ้าดูแลในใจซึ่งกันและกันโดยการส่งกระแสจิต <laughs> ที่ไม่ได้เข้าไปหากันโดยตรงนะคะแต่ก็ยังรักและห่วงใยกันอยู่เสมอ มีโอกาสที่จะได้กลับมาและดูแลกันแต่คุณสองคนต้องจูนความสัมพันธ์กันก่อนและพยายามปรับจูนในความรู้สึกที่ที่มีความขัดแย้งกันอยู่ตรงนั้นบ่อยๆเช่นเช่นความงอนงอนในความงอนที่น้อยใจเนี่ยไอ้ตรงนี้ถ้าคุณปรับจูนได้คุณสองคนไปต่อกันได้นะคะแต่ความรักของคุณยังไม่ได้เข้าคู่ได้ชัดเจนยังมีความสับไปสับมายังมีความ อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอยู่ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับตรงนั้นให้เป็นการจูนระหว่างคุณสองคนให้เข้ากันได้ก่อนเอาจริงๆถ้าเข้าจูนกันได้แล้วคุณสองคนไปต่อได้นะแต่เหมือนรอเวลามากกว่าในเวลานี้นะคะอันนี้คือเรื่องราวของคุณกุมประมาณนี้ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์อยากรู้ชัดเจนในความรักของเราเองชัดๆที่เป็นของดวงเราเลยนะคะแอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ถ้าแอดไลน์ไม่ติดโทรหาอาจารย์ได้ตามเบอร์โทรนี้นะคะถ้าใครสะดวกช่วงไหนในการดูดวงทักหาบอกเวลาอาจารย์ไว้ได้ แล้วก็ โปรโมชั่นกลางวันนะคะกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์แต่ถ้าช่วงกลางคืนตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเป็นค่าครูอ่าค่าครูปกติแล้วนะคะจะมีโปรโมชั่นกลางวันลดให้สองร้อยเก้าเก้าแค่ช่วงกลางวันเท่านั้นสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์นะสำหรับคลิปนี้ของคุณกุมอาจารย์ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ